ตื่นสายตื่นสาย วันนี้ตื่นสายแล้ว สายแล้ว สายแล้ว บ่มีผู้ใดปลุกก็ตื่นสาย นาฬิกาปลุกอยู่แต่ว่าหั้นนอนต่อพี่น้อง นอนต่อตื่นขึ้นมาแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ เลยเวลาตั่วบัด รถราก็เริ่มออก เต็มท้องถนนแล้วครับ ใกล้หกโมงแล้วพี่น้องบรรยากาศ มาฝากยามเช้า ย่างไปเฮ็ดงาน แต่ว่ามื้อนี้สงสัยสิได้ขี่รถเมล์แล้วครับพี่น้อง เพราะว่า ห้าตีห้ากว่าแล้ว ตีห้ากว่า คลองเตยครับ ตีห้ากว่า อาจจะได้ขี่รถเมล์แล้วมื้อ ถ้าย่างไปนี่บ่ทันแน่นอนเลย ไม่ทันงานแน่นอนเลย เพราะว่า วันนี้มีรวมแถวด้วย แต่ว่าก็มีทุกมื้อแหละครับ <laughs> รวมแถวก่อนทำงาน ก็เลยต้องรีบไปแต่เช้าหน่อย ขอบคุณครับ